เขาได้ดูอย่างเขาได้
เฮียน้อยเฮียน้อยสเตลนี่บินได้เหมือนลำตะกี้เปล่า
ได้เปล่าไงท้องได้เปล่าไงท้องได้เปล่า ร้อนด้วยร้อนด้วยดูตามไป
<laughs>
ร้อนด้วยร้อนด้วยร้อนหน่อยร้อนหน่อย อัพอัพ
อัพเลยเหรอ นี่ไงอัพเนี่ย เออบินอย่างนี้สวยดีว่ะ โอ้โหงามงาม
กลับไปที่ถ่ายรอบสายไฟเหรอ
แล้วเส้นกลางเลยนะ
กลางได้เปล่าได้เปล่าไก่ท้องรอดได้เปล่า เอาดูดู
โดดครับโดด
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูแหมดูบ้างดูใครดูใคร เอาไก่ท้องมา เฮ้ยไม่หงาย
ฟับโอ้โหได้เว้ยได้โอ้โหเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ ไม่ธรรมดา
บินไปง่ายกว่าหรือมาง่ายกว่า
อาจจะหงายท้องรอดจริงๆอะนะ
ท้องมา
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาเนี่ยไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานี่หว่านี่
ธรรมดาที่ไหนคนทุกควย ไม่ธรรมดาเนี่ย
ทำไมบ้าก็ทำไม่ทำนะเนี่ย
ทำไมบ้าทำไม่ได้เนี่ย แหม ร้อนร้อนเนี่ย
ครับ
บับ
โอ้โห
บับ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 
ต้องบอกว่าอัพดิ
อัพเลยไม่บ้าง แน่แน่ แน่ นี่สเตลเนี่ยเอางี้ดีกว่าอ้อมเสาอ้อมเสาเสาอ้อมเสาอ้อมเสา เอาปิดอ้อมเสาเลยอ้อมเสา ตั้ง ตั้งที่ทนนะ
โดดครับโดด ผมเนี่ยจะโดด
หลอกตากล้อง
หลอกนี่หว่า
หลอกตากล้อง
เขาบีบตูดเลยอะเขาอะ
ตากล้อง
บีบตูดเลยอะ
ถอยหลังให้ตากล้องอะ
เฮ้ย
รอดมารอดมา รอด รอดมา
ดีน้ำมันลึกเลย
รอดมา
อะไรก็เป็นตะบะบินงั้นล่ะ ฮะ
ดูอัด ดูอัด ดูอัดพวง ดูอัดพวง
อ่ะ มารับ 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 โอ้โห
มาตามลมเลยอะ